ไม่มีรู้สารต่เธอนะอยากจะเรียกกูปาป์ี้กูมีทั้งชื่อกูมีทั้งเสียงกูมีทั้งมานีมีพรีบีทเราอยู่ที่เตียง f ฟ e l ไล k ์กับบาร์บี้เย่กูมีพรีดบีทเราอยู่ที่เตียงกูไม่ปนกันอีตั้งห้าจีที่มันยามเราอยู่บนเขียงกูไม่ยากที่ไปประหลาดพอได้เข้าไปแล้วตัวมัน ีกูมีเงินที่ว่าบันดาลขอโทษนะครับกูไม่อยากเถียงกูมีเงินที่พร้อมจะสเปนแล้กูมีเงินที่พร้อมจะจ่ายมึงยังหาได้กันไม่เป็นเลยต้องเอาตีมึงขึ้นมาไกลใครที่อยากจะได้เงินกูเธอเลยเอาตูดเธอเข้ามาใส่แล้วของและใหม่มันเพิ่งจะเข้าพวกกูเลยจัดกันตั้งแต่บ่ายเขาบอกว่าปีที่พวกกูทำถ้าไม่มีที่ตีเงินข้างในกระเป๋ามันหลักเป็นพันไม่ใช่แค่ยี่สิบเด็ดทำปีนี้ใครจะมากูตอบว่าต้องเป็นพี่ดิตัวเองให้ย่ำอยู่กับที่ทำหน่อยว่าซุ่มซู่มเฮ็ดกันได้ดซัเนติเพคนกูมีเฟอร์รารี่ท อาร์ตูมี่ผู้สาวเซนีสัมโฟเพราะว่าเธออยากจะซีีสเพราะเธอจะคลับเธอยังไม่กลับเธออยากจะหลับกับพี่บอกเธอว่าถึงผมไม่ใช่ส้มตำแต่ผมก็แซวเลย